เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ หนังสือเรียนเล่มนี้หน้า143ค่ะ 43นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เจอไหมคะ หนังสือที่มีนักบินอวกาศนะลูกนะ แล้วก็มีเด็กส่องกล้อง เจอไหมคะ
ไม่มีครับไม่เอามาครับผม
อ๋อ ถ้าไม่ได้เอามาให้ดูตามในสไลด์ครูตูนเลยนะคะ
ครับผมดู
เริ่มกันเลยนะคะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุเนี่ย ก็คือสมบัติที่เราสามารถสังเกตเห็นได้นะคะ หรือว่ามองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ อย่างเช่น ความแข็งนะคะ สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน การนำไฟฟ้า เนาะ อันนี้จะเป็นสมบัติทางกายภาพ เดี๋ยวมาดูสมบัติทางกายภาพกัน สมบัติทางกายภาพอันแรกนะคะ ก็คือสมบัติทางด้านความแข็ง สมบัติทางด้านความแข็งของวัสดุเนี่ย จะเป็นสมบัติที่วัสดุน่ะจะทนต่อการขีดข่วนนะคะ หรือทนต่อการตัดกันของวัสดุ อย่างเช่นครูตูนเอาตะปูไปขูดบนไม้นะคะ นักเรียนคิดว่าอะไรจะเกิดรอย ตะปูหรือไม้จะเกิดรอยคะ
ไม้ครับ
ค่ะ
ไม้จะเกิดรอยนะคะ เพราะว่าไม้เนี่ยเป็นวัสดุที่มีความแข็งน้อยกว่าตะปูนะคะ วัสดุใดก็ตาม ถ้าจะทดสอบความแข็ง ให้เอาวัสดุนั้นมาขูด มาขีด หรือมาข่วนกัน ถ้าวัสดุไหนเกิดรอย แสดงว่าวัสดุนั้นมีความแข็งน้อยกว่านะคะ วัสดุไหนไม่เกิดรอย แสดงว่าวัตถุนั้นมีความแข็งมาก โอเคไหมคะ
วิทยาศาสตร์ครับตอนนี้
ทีนี้มาดูคุณสมบัติของวัสดุในหนังสือของนักเรียน ดูสลับกันไปนะคะ นักเรียนเปิดในหน้าที่146 147นะคะลูก หน้า147ค่ะ เป็นเรื่องความแข็งของวัสดุนะคะ ใครเขียนกระดานครูตูนคะ ไม่เล่นกระดานนะคะ ความแข็งของวัสดุเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราจะทดสอบความแข็งของวัสดุให้นำวัสดุมาขูดมาขีดมาข่วนกันโอเคไหม ถ้าวัสดุไหนเกิดรอยได้ง่ายแสดงว่าวัสดุนั้นมีความแข็งน้อย นะคะ ถ้าเราต้องการให้สิ่งของเครื่องใช้มีความแข็ง ทนทานและไม่เกิดรอยได้ง่าย เราจะต้องเลือกใช้วัสดุที่มีความแข็งมากๆอย่างเช่น โลหะ แก้วกระเบื้องนะคะสังเกตได้ว่าเวลาเรา จะ ตัดกระดาษ ถ้าเราตัดกระดาษด้วยคัตเตอร์คัตเตอร์เป็นโลหะถูกไหมคะมีความคมมีความแข็งด้วย เราเอาคัตเตอร์กับกระดาษเนี่ยไปวางบนโต๊ะไม้ คัตเตอร์ก็จะไปโดนไม้ไม้ก็จะเกิดรอยขึ้น ถูกไหมลูก หรือ ถ้านำคัตเตอร์กับกระดาษไปวางบนกระจก แล้วกรีด จะเกิดอะไรขึ้นคะทีนี้
กระจก
ลอย
จกมีรอยร้าว
ฮะกระจกมีรอยร้าวกระจกไม่มีรอยนะ เวลาเราไปกรีดคัตเตอร์บนกระจกบนกระเบื้องหรือบนเหล็กมันจะไม่เกิดรอยเพราะมันแข็งมาก นะคะยกเว้นเสียว่าเอาอะไรไปทุบมัน กระจกถึงจะร้าวกระจกถึงจะแตกแต่ถ้าเอาไปขีดไปข่วนเฉยๆ มันไม่เกิดรอยนะคะ โอเคนะ ทีนี้มาดูตัวอย่างการนำสมบัติทางด้านความแข็งของวัสดุมาใช้ในหนังสือมีนะคะ เขาบอกว่าใช้เพชรตัดกระจกได้นะคะเพราะเพชรมีความแข็งมากกว่ากระจกแข็งมากนะคะเพชรที่เป็นอัญ
แข็งที่สุดในโลก
ใช่ เป็นวัตถุที่แข็งมาก นะต่อไป ใช้โลหะนะคะทำโครงสร้างต่างๆเช่นอาคารบ้านเรือนตัวเครื่องบินหรือ รถยนต์
รถยนต์
นะคะ ไปนะคะใช้ตะปูตอกไม้ได้ ทำไมตะปูจึงตอกไม้ได้คะ
มันเป็นเหล็กครับ
มันเป็นเหล็ก วัสดุที่เป็นเหล็กหรือโลหะมันมีความแข็งกว่า ตะปูมีความแข็งกว่าไม้จึงทำให้ ตะปูเนี่ยสามารถตอกเข้าไปในไม้ได้นะคะ มาดูเกร็ดน่ารู้วิทยาศาสตร์ค่ะ เขาบอกว่ากระจกมีความแข็งที่สามารถนำไปเป็นส่วนประกอบของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้อย่างเช่น โต๊ะ เขียนหนังสือนะคะหรือว่าโต๊ะรับแขกนะคะเพราะว่ามันมีความโปร่งใสและเป็นรอยได้ยาก เนาะ ทีนี้มันมีกระจกชนิดหนึ่ง กระจกชนิดนี้หนาและแข็งแรงมาก กระจกชนิดนี้เขาจะนำไปทำสกายวอล์กที่เขาเดินบนภูเขาอะค่ะ
กระจกวิ
แต่เป็นกระจกเป็นทางเดินกระจก เคยเห็นในวิดีโอใน YouTube ไหมคะ หรือใครเคยไป
เคย
ที่ วัดเขาตะเบกหรือเปล่าคะ ที่จังหวัดชลบุรี
หนูเคย หนูเคยไปวัดเขาตะแบกนะ แต่คิวมันยาวไม่ได้ขึ้น
นะ
ผมเคยครับ
ค่ะ
ยาวมาก
นักเรียนฟังนะคะ กระจกชนิดนั้นอาจจะเป็นกระจกที่หนาพิเศษ แบบเป็นกระจกที่สามารถกันกระสุนได้ด้วยนะคะ กันกระสุนได้ด้วยกระจกที่เขาเอาไปทำสกายวอล์กบนภูเขาอะค่ะ ที่ให้เราเดิน ซึ่งคนเดินหลายๆคนมันก็ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ไม่แตกไม่ร้าว มีความหนาพิเศษ มีความแข็งพิเศษนะคะ ต่อไปนะคะ คุณสมบัติทางกายภาพข้อที่2ก็คือ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุนะคะ เด็กๆเปิดไปในหน้าที่150รอนะคะ เปิดหน้า150รอคุณตูนนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ลูก
คุณครับกระจกชนิดนั้นเป็นชนิดเดียวที่เอาไว้ทำกระจกนิรภัยไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นชนิดเดียวกันเลยค่ะ ทีนี้มาดูสมบัติทางกายภาพของวัสดุ ข้อที่2ก็คือคุณสมบัติทาง ความยืดหยุ่นนะคะ ความยืดหยุ่นเนี่ย เป็นสมบัติของวัสดุที่ สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ เมื่อ มีแรงไปกระทำเขา เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าแรงนั้นหยุดกระทำ วัสดุนั้นก็จะกลับคืนสู่สภาพเหมือนเดิม นะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวนะคุณตูนค่ะ อย่างเช่นหนังยางค่ะ หนังยางไป หนังยาง ดูนะคะ ดูหน้าจอนะคะ หนังยางที่เป็นวงแบบนี้ หนังยางที่เป็นวงแบบนี้นะคะ เวลามันอยู่เฉยๆ มันก็เป็นวงปกติถูกไหมลูก แต่ถ้าเราดึงมันยืดออก มันก็จะมีความยืดหยุ่นเห็นไหมคะ นี่ แต่ถ้าเราปล่อย เราไม่ออกแรงดึง แล้วปล่อยมัน มันก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิม อันนี้เราเรียกว่าคุณสมบัติ ความยืดหยุ่น โอเคไหมคะ โอเคไหมลูก นะคะ สมบัติความยืดหยุ่น หรือ โซฟา ที่ใช้นั่ง เวลาเราไปนั่ง เราออกแรง แรงของเราเนี่ย เรามีมวล เพราะฉะนั้นมีมวลก็จะมีแรงอยู่ในตัวเอง เวลาเราไปนั่ง โซฟามันก็จะยุบลงไปใช่ไหมคะ แต่พอเราลุกหนีไป โซฟาก็จะ กลับคืน สภาพเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นสมบัติการยืดหยุ่น เนาะ ทีนี้สมบัติการยืดหยุ่นเนี่ยสามารถนำมาใช้ทำอะไรได้บ้างในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น อย่างเช่น ยางรถยนต์สามารถนำมาทำยางนะคะ ยางที่ได้จากน้ำยางพาราได้จากต้นยางพาราสามารถนำไปทำรถยนต์ได้ ยางรถยนต์นะคะลูกนำไปทำยางรถยนต์ได้ คุณต้นขอโทษอ่ะ มาเมื่อนำไปทำยางรถยนต์เนี่ยมันจะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนในขณะขับรถยนต์ได้นะคะหรือฟองน้ำสามารถนำไปทำเบาะไปทำเก้าอี้หรือไปทำที่นอนได้ หรือฟองน้ำที่หนูเห็นในหน้าจอนี้ เวลาหนูไปขัด ไปทำความสะอาด จานชามหรือว่าแก้วไปล้างแก้วเสร็จแล้วหนูบีบ มันก็จะเปลี่ยนสภาพจากฟองน้ำอันใหญ่มันก็จะเล็กลงถูกไหมคะแต่พอหนูคายมือออกล้างฟองน้ำเสร็จเรียบร้อยเอาวางไว้มันก็จะกลายสภาพไปเป็นฟองน้ำที่มีขนาดเท่าเดิม นะคะ นี่เป็นสมบัติทาง กายภาพในด้านของความยืดหยุ่นนะคะทีนี้มาดูในหนังสือของเรา ในหนังสือของเรานะคะ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นสูงเขาบอกว่ามักจะเป็นวัสดุจำพวก ยาง นะคะจำพวกยาง ซึ่งยางเนี่ย จัดเป็นวัสดุประเภทพอลิเมอร์ที่ได้จากธรรมชาตินะคะ นิยมมาทำสิ่งของต่างๆได้แก่อะไรบ้างเช่น ใช้ทำของเล่นนะคะ เช่นลูกบอลยาง ทำตุ๊กตายางทำลูกโป่งนะคะ สิ่งเหล่านี้ทำมาจากยางทั้งสิ้น ใช้ทำเป็นของใช้เช่นหนังยาง ยางลบที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ก็ทำมาจากน้ำยางพารานะคะ ยางยืดขอบกางเกงพละของเราอะค่ะ ก็ทำมาจากยางนะคะ ถุงมือยางยางรถยนต์นะคะ สิ่งเหล่านี้ทำมาจากยางน้ำยางพาราเป็นแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้เอาน้ำยางแบบเนี้ย ไป ทำยางลบเลยทีเดียวต้องนำไปผ่านกระบวนการแปรรูปก่อนนะคะถึงจะเป็นยางลบก้อนๆให้เราได้ถึงจะเป็นลูกโป่งสีให้เราได้นะคะ
ตอนนี้ผมอยู่ใต้เห็นบ่อยเลยครับน้ำยางพาราพวกเนี้ยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นน้ำยางที่ ยังไม่ได้แปรรูปนะคะ ต่อไป การนำความร้อนของวัสดุค่ะ หัวข้อต่อไปคือการนำความร้อนของวัสดุเด็กๆดูตามในหน้าที่153นะคะ ดูตามในสไลด์ด้วยดูตามในหนังสือด้วยนะคะ สไลด์ของครูตูนจะมีเพิ่มนิดนึง เพิ่มเติมที่ไม่มีในหนังสือนะคะ เป็นสมบัติด้านความเหนียว ความเหนียวก็คือสมบัติของวัสดุที่สามารถ รับน้ำหนักได้มาก หรือ วัสดุนั้นถูกดึง ให้ขาดได้ยากนะคะ วัสดุนั้นอ่ะมันจะดึงให้ขาดได้ยากแล้ววัสดุนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง อย่างเช่นเอ็นเบ็ดตกปลา ไม้แบดมินตันนะคะ เอ็นไม้แบดมินตันนี่นะคะ จะแข็งแรงนะคะ จะเหนียวมากนะคะ หรือสายเคเบิลที่ใช้ทำสะพานแขวน ซึ่งสายเคเบิลเนี้ย จะทำจากโลหะ โลหะนี่ก็จะมีความแข็งแรงความเหนียวใช่ไหมคะ คุณสมบัติของเขาเนาะ จะไม่แตกหักได้ง่ายด้วยนะคะ ทีนี้มาดูการนำความร้อน การนำความร้อนคืออะไร คือสมบัติในการถ่ายเทพลังงานความร้อนจาก วัสดุหนึ่งไปยังอีกวัสดุหนึ่ง จากบริเวณที่มีอุณหภูมิที่สูงกว่าไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิที่ต่ำกว่านะคะ และก็ทำให้ เกิดการถ่ายทอดพลังงานความร้อนต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่น หม้อหุงข้าว เดี๋ยวรอครูตูนแป๊บหนึ่งประมาณ ไม่ถึง1นาทีครูตูนไปเอาหม้อหุงข้าวมาให้ดู
ครูตูนไปเอามองค่ะ ผมไปหยิบไม่ได้ครับเดี๋ยวแม่เดี๋ยวอาตี
ออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย
ครูตูนครับครูตูนปิดกล้องไม่ใช่เหรอครับ
เด็ก ครูตูนไม่ได้ปิดกล้องค่ะครูตูนใช้สอง
ครูตูนอยู่อีกกล้องหนึ่ง
อ่ะ เจอครูตูนหรือยังเด็กๆ เจอหรือยังคะ
ยัง
เจอแล้วครับ
ค่ะ
อ่ะ
ครับ
เจอแล้วนะคะหม้อหุงข้าวเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย2ส่วน เป็นตัวหม้อที่ต่อกับไฟฟ้ากับ หม้อที่เอาใส่ข้าวสำหรับหุงนะคะนี่ เราจะใส่ข้าวในหม้อนี้ ซึ่งหม้อนี้ ทำมาจาก วัสดุที่เป็นอลูมิเนียม ซึ่งอยู่ในกลุ่มของโลหะถูกไหมลูก หรือ อยู่ในกลุ่มของเหล็กนะคะ ทีนี้มันจะมี2ส่วน ส่วนแรกก็คือตัวหม้อนี้นะคะ ตัวหม้อที่จะได้รับพลังงานไฟฟ้า แล้วมันจะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานความร้อน เด็กๆเห็นแผ่นนี้ไหม แผ่นวงกลมในหม้อนี้ไหมคะ อันนี้เป็นแผ่นความร้อนนะคะ เวลาเรา เวลาเราเสียบปลั๊ก มันจะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เกิดความร้อนขึ้นในแผ่นนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราใส่น้ำกับข้าวลงไปในนี้ แล้วเอาหม้อ ใส่ไปในนี้นะคะ ไปในหม้อหุงข้าว ที่มีแผ่นความร้อนอยู่ข้างใน ก็จะเกิดการถ่ายโอนความร้อน ระหว่างแผ่นความร้อนข้างในมายัง หม้อที่เป็นอลูมิเนียมหรือเป็นโลหะตัวนี้นะคะ ทำให้หม้อนี้ร้อน พอร้อนแล้ว ข้าวข้างในก็จะสุก ถูกไหมคะ นี่ อันนี้เป็นการถ่ายเทความร้อนนะคะ จากวัสดุหนึ่งไปยังอีกวัสดุหนึ่ง โอเคไหมลูก ใครไม่เข้าใจมีไหมคะ มีไหมเอ่ย ส่วน หูหม้อ หรือที่จับตรงนี้เขาจะทำด้วยพลาสติกนะคะ นี่ทำด้วยพลาสติก ทำไมต้องทำด้วยพลาสติก เพราะว่าเวลาเราจับ
จะไม่ได้นำความร้อนเวลาเราจับจะได้ไม่ร้อนครับ
เวลาเราจับจะได้ไม่ร้อน เพราะว่าพลาสติก ไม่นำความ ร้อนนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดู สิ่งที่หนูต้องรู้ในเรื่องของ การนำความร้อน ก็จะมีสองคำที่ต้องรู้จัก นั่นก็คือคำว่าตัวนำความร้อนกับฉนวนความร้อน ตัวนำความร้อนก็คือวัสดุที่ สามารถให้ความร้อนไหลผ่านได้ดี อย่างส่วนใหญ่
เปิดไมค์เปิด
นะคะจะเป็น
กล้องเปิดไมค์
ประเภทโลหะนะคะ จะเป็นประเภทโลหะ อย่างเช่นทองแดง
กล้องเปิดกล้องเปิด
เงิน อลูมิเนียม นะคะอลูมิเนียม ซึ่ง โลหะ เงินทองแดง อลูมิเนียมเหล่านี้ เขาจะสามารถนำไปทำภาชนะหุงต้มได้ ส่วนใหญ่จะนำไปทำภาชนะหุงต้มนะคะ อย่างเช่น กระทะ หม้อนะคะ อย่างที่เราเห็นในรูปนี้ก็ไปทำกระทะนะคะ กระทะทำมาจากอลูมิเนียม หรือกระทะที่เป็นสีเหลือง เป็นกระทะเขาเรียกว่ากระทะทอง ทองแดง ทองเหลืองนะคะ นั่นแหละ ต่อไป ฉนวนความร้อนคืออะไร ฉนวนความร้อนก็คือวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้า นะคะ หรือไม่นำความ เอ้ย ไม่ใช่ ถูกละ ไม่นำความร้อน แล้วก็ไม่นำไฟฟ้าด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะพบเป็นพวกอโลหะอย่างเช่น แก้ว พลาสติกนะคะ ผ้าไม้กระเบื้อง สิ่งที่ครูตูนพูดไปเหล่านี้ มักจะนำมาทำด้ามจับ ด้ามจับกระทะ ด้ามจับหม้อ หูหม้อนะคะ ต่อไป สมบัติทางด้านความหนาแน่นไม่มีนะคะ อยู่ในหนังสือเราไม่มี สุดท้ายท้ายสุด เป็นสมบัติทางกายภาพของวัสดุในด้าน การนำไฟฟ้า การนำไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ยอมให้ประจุไฟฟ้าไหลผ่าน ได้นะคะ ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดก็จะมีความสามารถในการนำไฟฟ้าได้ต่างกัน อย่างรูปนี้มีเงินกับทองแดง เขาบอกว่าเงิน สามารถนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด แต่ ไม่นิยม
แพง
นำเงินมาทำสายไฟเพราะมันแพง ก็เลยเลือกใช้ทองแดงที่มีราคาถูกกว่านะคะ
ทองแดง
เอาทองแดงมาทำสายไฟนะคะ สิ่งที่หนูต้องรู้ก็คือตัวนำไฟฟ้าคืออะไร และฉนวนไฟฟ้าคืออะไร นะคะ ตัวนำไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโลหะนะคะ อย่างเช่นทองแดงเงินอลูมิเนียม ทองแดงนิยมมาทำสายไฟเพราะมีราคาเป็นยังไงลูก มีราคา ถูกกว่า
ต่ำกว่าเงิน
มีราคาต่ำกว่าหรือถูกกว่าเงินนะคะ แต่ถ้าข้อสอบถามว่า วัสดุชนิดใดที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุด มีเงินมีทองแดงมีอลูมิเนียม ตอบอะไรคะ
ทองแดง
เงินครับ
ถูกต้องตอบเงินนะคะ เงินจะนำไฟฟ้าได้ดีกว่า ทองแดง แต่ไม่นิยมมาทำสายไฟเพราะว่า มันมีราคาแพงนะคะ ต่อไปคำว่าฉนวนไฟฟ้า ฉนวนไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน อย่างเช่นผ้า พลาสติก แก้วนะคะ เขาจะนิยมนำ พลาสติกมาทำที่หุ้ม ปลอกสายไฟกับ สวิตช์ไฟพวกนี้นะคะ จะทำมาจากพลาสติก นักเรียนสังเกตไหมลูก เพราะว่ามันเป็นฉนวนไฟฟ้าเวลาเราเอามือไปแตะ มันจะไม่ดูด แต่ วันใดวันหนึ่ง ถ้าหนูเอามือไปแตะตรงลวดทองแดงของสายไฟ ในขณะที่มีการ จ่ายไฟอยู่ จะทำให้เกิดการ ดูด โดนไฟฟ้าดูด
ไฟดับทั้งบ้าน
ไม่ค่ะ หนูอาจจะโดนไฟฟ้าดูด หรืออาจจะเป็นอันตราย ถึงแก่ชีวิตได้นะคะ อาจจะตายได้เพราะไฟดูด นะคะ บางคนเขาบอกว่า ผู้หญิงบางคนโดนไฟดูดเป็นหมันไปเลยนะคะ เป็นหมันไปเลยคือว่าไม่สามารถมีลูกได้ นะคะ โดนไฟช็อตอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเล่น สายไฟอะไรก็ตามที่มันเปลือยแบบนี้นะคะ มันเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองนะคะ โอเคไหมคะ จบแล้ว ในหนังสือหนูสามารถไปทบทวนได้ในหน้านี้นะคะ หน้า 153 เป็นการนำความร้อน แล้วก็การนำไฟฟ้าอยู่ในหน้าที่ 156 ค่ะ นี่นะ หน้า 156 ค่ะ
วันนี้มีงานไหม
เอามาดู วันนี้ครูตูนใจดีไงครูตูนจะไม่ให้การบ้านนะคะ เพราะเด็กๆบอกว่าครูขาการบ้านเยอะมากวันนี้ โอเคไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
โอเคค่ะ
ใช่ครับ บางวันผมเปิดคอมตั้งแต่8 โมงยันเกือบ6 โมงครับ เคลียร์งาน
โอเค
ใช่